น้ำหนึ่งได้เลย โอ้โห ครีมาจัดเต็มครับหอมกรุ่น สวัสดีชาวโซเชียลได้เวลากาแฟกันครับหัวกลมชงกาแฟนะครับ สวัสดีเช้าวันพฤหัส ที่แปด กุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดครับเช้านี้หัวกลมตื่นมาชงกาแฟครับด้วยกับอากาศร้อนอบอ้าวเดี๋ยววันนี้ต้องรีบชงกาแฟกันนิดหนึ่งชงเร็วหน่อยเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะทำ มีภารกิจเล็กน้อยนะครับเพื่อต้อนรับตรุษจีนกันโอเคครับผมต้มน้ำด้วยกาทองเหลือง รอแล้วนะครับโอเค ด้วยเตา เอ พี จี เราเดี๋ยวเราจะใช้ วันนี้เราจะกลับมาใช้พีเบอรี่เหมือนเดิมครับเดี๋ยวเรามาดริปกาแฟกันครับไปบดกาแฟกันสักครู่ครับ โอเคเปิดด้วยใบเอิร์กอาร์คนะครับ ใส่ดอกเอิร์กอาร์คลงไป โอเค เมล็ดพีเบอรี่นะครับ โอเคสองช้อน บดกาแฟกันครับ ช่วงบดกาแฟกับรอน้ำเดือดนะครับเราก็มาเตรียม ไส้กรองกัน พับไส้กรองนะครับ เพราะว่า ดริปกาทองเหลืองเราดริปปากมันเล็ก แค่นี้เองอุปกรณ์พร้อมครับรอบดรอน้ำเดือดสักครู่ โอเค
จักรยานยนต์จนได้รับบาดเจ็บนะคะ
ได้กาแฟมาแล้วนะครับ ก็ใส่กาแฟลงในกาดริปเรา โอ้ได้เวลาน้ำเดือดพอดีเสียงน้ำเดือดสั่นเลยปิดแก๊สนะครับ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นกลางดึกของวันที่หกกุมภาพันธ์ค่ะ
น้ำร้อนมาแล้ว รุมกาแฟเลยครับ
ขับรถกระบะติดอยู่ตรงศาลาที่พักก็มีรถจักรยานยนต์ล้มอยู่บนถนน
สามสิบ วินาทีนะครับทิ้งเอาไว้ โอเคผ่านไปสามสิบวินะครับก็น้ำหนึ่งได้เลย
ตายค่ะโดยเรื่อง
โอ้โห
ทางพันตำรวจเอกปิย
ครีมาจัดเต็มครับหอมกรุ่นครับกาแฟพีเบอรี่
เปิดเผยค่ะว่าประมาณ
รอน้ำลงไปทานกาแฟกันครับ
ตรวจสอบในรถไปเจอกระสุนลูกซองค่ะพอมาดูคลิปก็เลยทราบรายละเอียดตัวบุคคลทั้งผู้ก่อเหตุเจ้าของรถก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุทั้งหมดนะคะทีนี้ก็เลยฝากถึงทางผู้ปกครองให้ช่วยดูแล
โอเค น้ำสุดท้ายนะครับ
ต้องแล้ว ท่านเองอาจจะมีความผิดได้นะคะหากว่าไม่ดูแล ของตัวเองค่ะ ปัญหาที่ต้องแก้ไขส่วนที่จังหวัดลพบุรีค่ะคุณผู้ชม
เรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอกาแฟลงหมด แล้วเรามาทานกาแฟกัน หัวกลมชงกาแฟ ชงกาแฟหน้าวังสุราเทพเมืองปทุมพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ เก่งนะครับ โอเค ได้เวลาชิมกาแฟกันนะครับหัวกลมชิมกาแฟครับเช้านี้เป็นกาแฟพีเบอร์รี่ของไร่สายหมอก นะครับ วาลังกา อ๋อ สดชื่น มีความเป็นช็อก มีความเป็นเบอร์รี่ สุดๆมากเลย ชอบจริงๆเลย ผมช่วงนี้ เห็นผมชงอย่างนี้บ่อยๆผมติดใจนะ สดชื่นครับ หัวกลมชิมกาแฟยามเช้า